สวัสดีค่ะ จิ๊บจากบริษัท SteelMetal นะคะ วันนี้มาจัดส่งตะแกรงเหล็กฉีก XS36 จำนวน 2 แผ่นนะคะ ที่อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ตัวนี้นะคะความหนาจะอยู่ที่ 2.3 มิล ขนาดตา 15 คูณ 32 มิลค่ะ ขนาดแผ่นเมตร 22 คูณ 2 เมตร 44 นะคะ ตัวนี้นะคะแข็งแรงมากเลยค่ะ สามารถใช้ทำรั้วได้นะคะ หรือจะใช้ทำเป็นกันนกกันหนูกันงูก็ได้ค่ะ สามารถตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ทำระเบียงทำระแนง หรือจะนำไปทำเป็นกรงสัตว์ก็ได้นะคะทำเป็นตะแกรง grating ปิดฝาท่อ ระบายน้ำดักขยะก็ได้ค่ะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าจะนำไปทำรั้วค่ะ ถ้านำไปอบสีจะสวยงามมากขึ้นนะคะ และไม่เป็นสนิมด้วยค่ะ ถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจ แอดไลน์มาที่ Line @SteelMetal ได้เลยค่ะ ทางร้านเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศเลยนะคะ